ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะอิ่มเกินไป <laughs> การแสดงนะคะเราจะให้ทุกท่านได้รับชมความสามารถของ
วันนี้ เดชชินวัฒน์นะครับในส่วนของตัวแทนผู้อำนวยการสำนักการปฏิบัติการส่วนภูมิภาคภาคเหนือนะครับบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
จิตใจ ทุกวัน ในหัวใจมี แต่ภาพเธอ ยืนอยู่
หัวใจ ไม่
ขอกราบสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวเชียงราย ท่านสื่อมวลชน ที่เคารพรักนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับ จัดงานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่สิบนะครับ ในบรรยากาศของ นครเชียงราย นครแห่งความสวยงามน่ารักนะครับ โดยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ของพวกเราชาวเทศบาลนครเชียงรายตลอดจนชาวเชียงรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอก ทิวลิปดอกลิลลี่หรือว่าดอกไม้ต่างๆเนี่ยนะครับที่เราอาจจะเคยเห็นแล้วก็ไม่เคยเห็น แล้วก็มีสีสันต่างๆอย่างมากมายนะครับ
ที่สำคัญการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับขอเรียนเชิญด้วยนะครับบันทึกภาพร่วมกับทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงรายนะครับในการที่จะเมืองเชียงรายเมืองแห่งดอกไม้งามนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ท่านนายกรัตนาให้ข้อคิดนะฮะในส่วนของบรรยากาศของงานปีนี้
ป่าใบ
ใบเขียวนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะ
เราก็ได้แค่นี้นะคะแล้วก็ปิดท้ายค่ะ